สวัสดีค่ะ พบกับ IC Quiz Time วันนี้เรามาดูกันนะคะ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับสิทธิแฝงของตราสารหนี้ ข้อที่ 1 ตราสารหนี้ที่ให้สิทธิผู้ออกในการเรียกคืนได้ก่อนครบกำหนด ข้อที่ 2 ตราสารหนี้ที่ให้สิทธิผู้ถือไถ่ถอนตราสารได้ก่อนครบกำหนด ข้อที่ 3 ตราสารหนี้ที่สามารถเปลี่ยนแปลงตราสารหนี้ไปเป็นตราสารทุนได้ ข้อที่ 4 ตราสารหนี้ที่สามารถทยอยชำระคืนมูลค่าที่ตราไว้ ตอบข้อไหนกันดีคะ เฉลยข้อนี้นะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปดูเฉลยเรามาดูกันก่อนว่าสิทธิแฝงคืออะไร สิทธิแฝงเนี่ยหมายถึงสิทธิที่เราได้เพิ่มเติมจากสิทธิเดิมที่เราจะได้รับจากการลงทุนในตราสารหนี้นะคะ ดังนั้นเขามาถามเราว่าใน 4 choice นี้มีข้อไหนที่กล่าวถึงสิทธิแฝงไม่ถูกบ้าง ข้อที่ 1 บอกว่าตราสารหนี้ที่ให้สิทธิผู้ออกในการเรียกคืนก่อนครบกำหนด อันนี้ใช่สิทธิแฝงไหมคะ ถูกต้องแล้วข้อที่ 1 คือสิทธิแฝงนะคะ สิทธิแฝงในข้อที่ 1 เราเรียกเขาว่า callable bond ข้อที่ 2 ค่ะ ตราสารหนี้ที่ให้สิทธิผู้ถือไถ่ถอนตราสารได้ก่อนครบกำหนด ใช่ไหมคะ ข้อที่ 2 ใช่เช่นกันนะ ให้สิทธิ์แก่นักลงทุนนะคะ ผู้ถือก็คือนักลงทุนที่ลงทุนในตราสารหนี้สามารถเอาตราสารมาไถ่ถอนได้ก่อนครบกำหนดนะคะ เรียกว่า putable bond ส่วนข้อที่ 3 ตราสารหนี้ที่สามารถแปลงตราสารหนี้ไปเป็นตราสารทุนได้มีไหม มีค่ะ เป็นตราสารหนี้ที่มีสิทธิ์แฝงเช่นกันค่ะ หรือเรียกว่า convertible bond ส่วนข้อที่ 4 นั้นตราสารหนี้ที่สามารถทยอยชำระคืนมูลค่าที่ตราไว้ อันนี้ไม่ใช่คุณสมบัติของสิทธิแฝงนะคะ ตราสารหนี้ที่สามารถทยอยชำระคืนมูลค่าที่ตราไว้ได้นั้นนะคะ เราถือเป็นตราสารหนี้ที่จัดประเภทจากการชำระคืนเงินต้นค่ะสำหรับการทยอยชำระคืนเงินต้นนั้นสามารถชำระได้ 2 แบบ 1. ทยอยชำระคืน 2. จ่ายทีเดียวตุ้มเดียวจบนะคะ แบบ choice ที่ 4 นี้เราเรียกว่า amortizing bond ค่ะ แต่ถ้าเกิดจ่ายทีเดียวตุ้มเดียวจบเราเรียกว่า bullet bond ดังนั้นข้อที่ 4 ไม่ใช่ตราสารหนี้ที่มีสิทธิ์แฝงค่ะ ตอบข้อ 4 นั่นเอง
สำหรับเพจ Financial Academy ไม่ได้จบแค่นี้ มีอีเวนต์มาเซอร์ไพรส์ค่ะ ติวฟรี IC Plane
สุดพิเศษติดตามรายละเอียดได้ที่หน้าเพจเร็วๆนี้